เฮ้ย แก ฉันแมทกับคนนี้ด้วยอ่ะ
อุ้ยหล่ออ่ะทักเลยทัก
เขาทักมาก่อนแล้วว่า
ตอบเลยตอบเลยแล้วก็ถามเขาด้วยนะว่าเขาทำงานอะไร
เขาบอกว่าเป็นที่ปรึกษานย นยแปลว่าอะไรวะ
อ๋อ ที่ปรึกษานายกแน่เลยอ่ะ
โอ๊ยจริงเหรอเนี่ย
ใจเย็นก่อนนะอย่าเพิ่งคิดไปไกล ลองถามเขาให้แน่ใจก่อนจะดีกว่าไหมเดี๋ยวในแอปหาคู่อ่ะเขาก็ใช้โปรไฟล์คนอื่นมาหลอกตั้งเยอะแยะ
ไม่มีทาง คนที่เล่นแอปนี้นะ เขาใช้โปรไฟล์ตัวเองจริงๆ ถ้าใช้โปรไฟล์ปลอมนะ โดนปรับแพงกว่าค่าสมัครอีก
ถูกมันเลิศจริงนะแกมันทำให้เราเจอคนอีกระดับหนึ่งเลยนะ มาแล้วมาแล้วเป็นหมอด้วยอ่ะ
ไหนไหนไหน
นี่ไง
หล่อมากเลยอ่ะ
ใช่ปะแอปเนี้ยมันดีแบบนี้นี่เอง คุณหมอชวนฉันไปกินข้าว
รีบตอบเดี๋ยวนี้รีบตอบ
หมอจริงหรือเปล่าไม่ใช่แค่เอาชุดเกาคนอื่นมาใส่นะ
แล้วแกจะขัดฉันทำไมเนี่ยปีใหม่ก็พูดอยู่ว่าถ้าเอาลูกคนอื่นมาโดนปรับแพงกว่าค่าสมัครอีกนะ
ใช่ แอปเนี้ยดีจริง ถ้าแกอยากโสดนะ ก็โสดไปคนเดียวเลย
ฟ้า ช่วยดูไฟล์ที่ส่งไปให้หน่อยดิว่ามันต้องแก้ตรงไหนไหม
อ๋ออ๋อ โอ้ยผิดจริงด้วยอ่ะเดี๋ยวรีบแก้แล้วส่งให้เลยนะขอโทษด้วยนะอาม
โอเคขอบคุณมากนะ
สวยๆแบบพวกเราคงไม่ชอบพนักงานเหมือนกันหรอกเนาะ
นอกร้านเคลียร์ครับนาย
อืมขอบใจมาก ต้องขอโทษนะครับที่ทำให้ตกใจ พี่ใหม่ก็รู้ว่าตำแหน่งพี่ไม่ธรรมดา ก็เลยอาจจะดูวุ่นวายไปหน่อย
ค่ะ
ไม่ต้องเกร็งนะครับ ทำตัวตามสบายได้เลย
ปกติเวลาพี่กันไปไหนมาไหนเนี่ยเป็นแบบนี้ตลอดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ช่วงนี้ใกล้วาระประชุมแล้ว ก็เลยต้องมีคนคอยคุ้มกันหน่อย น้องปีใหม่อยากกินอะไรอ่ะสั่งได้เลยนะครับ อ้าว ไม่เอาดีกว่า พี่รู้ว่าน้องปีใหม่ต้องเกรงใจแล้วก็สั่งอาหารที่ถูกแน่ๆเดี๋ยวพี่สั่งเองดีกว่า จาแดง
ครับ
ไปสั่งอาหารที่แพงที่สุดในร้านมา2ที่ แล้วก็บอกเชฟด้วยนะ ไว้รีบทำเร็วๆหน่อยฉันไม่ชอบรอนาน
ได้ครับนาย
ขอบคุณนะคะพี่กัน
ไม่มีปัญหาครับ
นิวเยียร์เลือกได้ยังครับ
อ๋อ ยังเลยค่ะ หน้าตาน่าทานไปหมดเลย
เลือกที่อยากทานจริงๆก็ได้นะครับ แล้วต้องทานให้หมดด้วยนะ
เขาเป็นหมออะเนาะก็ต้องดุเป็นธรรมดา
นิวเยียร์ เราอเมริกันแชร์กันนะครับ
อือหือ
ก็คิดว่าเป็นการเดทครั้งแรก แล้วทำไมต้องให้ผู้ชายเป็นฝ่ายเลี้ยงตลอดด้วยล่ะ
อ๋อเปล่าค่ะ หารกันก็ได้ยังไม่มีปัญหา
สั่งอาหารให้ครับ นิวเยียร์ถ้าเราทานข้าวเสร็จแล้วอะไปดูหนังกันต่อนะ
ได้สิกิจเอารถมาเหรอ
ฮึ เดี๋ยวเรียกรถแล้วเราก็หารค่ารถกันเนาะ
ได้ค่ะ
นิวเยียร์ดูหนังผีได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ แต่หนูก็แบบมีสะดุ้งเล็กน้อยนะคะแบบเป็นคนขวัญอ่อน
อ่ะ คันนี้อะไรนูเยีย นูเยียค่ารถ50 บาทนะ
เราจ่ายเธออยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก
ไม่ได้เอามาเลย50 บาททำไมนิวเยียเป็นคนแบบนี้อ่ะค่าข้าวก็กว่าจะโอนให้ก็ช้า บอกให้เอามาไงเร็วๆ
พี่จอดจอดจอด
นิวเยียเป็นบ้าอะไรเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะทำยังไง
ฉันทนไม่ไหวแล้วกับผู้ชายอย่างแกไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเอาซะเลยก็เข้าใจอยู่ว่าเดี๋ยวนี้มันเท่าเทียมกันแต่แค่ค่ารถยังไม่มีปัญญาดูแลฉันน่ะฉันก็ไม่รู้จะคุยไปเพื่ออะไร นี่พอใจหรือยัง
ไม่เป็นไรนะแก ถือซะว่าแกรู้ตัวเร็ว ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมอะดีแล้ว
ฉันไม่น่าเห็นแก่โปรไฟล์เลย เชื่อแกตั้งแต่ที่แรกก็ดีแล้ว
ฉันเตือนอะไรก็รู้จักฟังบ้างเหอะ ฉันน่ะหวังดีกับพวกแกนะ แต่ถ้าพวกแกเจอคนดีก็ดีไป
ค่ะแม่
พวกแก พี่กันขอฉันแต่งงาน
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ ไปเดทกันวันเดียว ขอแต่งงานเลยเหรอ
โอ้นั่นดิแปลกไปปะ
ไม่เห็นจะแปลกเลยขนาดในนิทานเนี่ย เจ้าหญิงยังตกลงแต่งงานกับเจ้าชายภายในวันเดียวเลย
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงล่ะ
เออว่ะ แต่ว่า
ฉันว่าค่อยๆดูกันไปก่อนจะดีกว่าไหม แกยังรู้จักเขาไม่ดีพอเลย แล้วเขาก็ยังรู้จักแกไม่ดีพอด้วย
อืม ก็จริง
อยากเล่นแอปหาคู่เว้ย
ยังไม่เข็ดอีกเหรอ หยุดเลยนะ
ก็ฉันอยากมีแฟนที่ support ฉันได้บ้างอะ
นี่ บางอย่างที่แกเห็นว่ามันหรูหราอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้นะ
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
เราฟ้าไม่อยากมีบ้างเหรอ
เราโตมาคำว่าอยากได้อะไรก็ต้องซื้อเอง เราเลยคิดว่าใช้เงินตัวเองซื้อความสุขเองนี่แหละดีที่สุดแล้ว
ตั้งแต่ปีใหม่มีแฟนไม่มากินข้าวกับเพื่อนเลยเนาะ
ไอ้กัน นี่แกใช้มุกนี้อีกแล้วเหรอ มันใช้มุกนอยอที่ปรึกษากับเธอใช่ไหม ไอ้นอยอที่ว่าเนี่ย มันคือที่ปรึกษาบริษัทผลิตหนังยาง ไม่ใช่ที่ปรึกษานายก ฉันโดนมันหลอกมาก่อน เพราะว่าฉันคือเมียมันไง
ฮะ ไม่น่าล่ะ วันนี้ถึงไม่มีบริการมาด้วย
ก็เขาไม่ว่างมาคุ้มกันไง
หืม ขนาดนี้แล้วยังจะแถอีกเหรอ ไอ้ชั่ว
เจ็บนะ
เดี๋ยวแกได้เจ็บกว่านี้แน่ มานี่
โอ๊ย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 ใจเย็นโอ๊ย โอ๊ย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 
ไม่เป็นไรนะแก เป็นยังไงล่ะ อาทิตย์ที่แล้วแกยังบัฟฉันอยู่เลย พออาทิตย์นี้มาร้องไห้เป็นหมาหงอย
แกไม่ต้องไปซ้ำเติมเพื่อนเลยนิวเยีย
ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ
ช่างมัน ทีนี้แกก็รู้แล้วนะว่าโปรไฟล์มันหลอกกันได้ ไอแอปที่แกว่าดีนักดีหนา มันก็หนีไม่พ้นหรอก เลิกเล่นได้แล้วนะ ไอแอปหาคู่เนี่ย พวกแกจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาเชื่อใจได้จริงๆ ขนาดคนที่เขาคบกันมาเป็น10 ปีอะยังเลิกกันได้เลย
เข้าใจแล้วค่ะแม่ จะไม่เล่นแอปนี้อีกต่อไปละ อายอ่ะ โดนเมียเขาตามถึงร้านเลย ขำไรนิวเยีย
อ่ะฉันก็ขำที่แกไปต่อล้อต่อเถียงกับมันอีกไง
ทุกคนมันโกรธอ่ะ
ป้า ซื้อขนมมาฝาก มีของทุกคนด้วยนะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะอาม
ไม่ต้องเล่นแอปก็มีคนมาจีบอ่ะ
แล้วแกกับอาร์มนี่ยังไงอ่ะ
ก็กำลังคุยคุยกันอยู่อ่ะ ไม่รีบ ค่อยๆดูใจกันไป
เราก็แค่ตั้งใจจะจีบฟ้าอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ